สี่จตุรเทพทัพจอมมารน้องสาวของเฟนกาลิสแห่งเผ่าเขี้ยวหมาป่า เฟนริส ทั้งที่ข่าวกรองบอกว่าเป็นแค่พวกปลายแถวแท้ๆแต่กลับเป็นถึงระดับสี่จตุรเทพเนี่ยนะ
คุณบาริโรซานี่มันอะไรกัน
ท่านฟูริโอ
เวทป้องกันอะไรสักอย่างเหรอ เป็นแค่มนุษย์แท้ๆแต่อนุเวทกลับทำอะไรไม่ได้ เจ้าก็พอใช้ได้เหมือนกันนะ
อันตราย ให้หนีพร้อมสี่คนที่ขยับไม่ได้ไม่ไหวแน่ จะเวทมนต์หรืออะไรก็ได้ถ้าฉันละสายตาจากตรงนี้แล้วก็ตายแน่จริงอยู่ว่าถ้าใช้เวทชำระล้างแล้วก็ไม่ต้องแตะหน้าต่าง skill ก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าแค่ตั้งใจจะใช้ก็ทำให้เวทมนต์ทำงานได้แล้วล่ะ จะทำได้ไหมนะ เวทเคลื่อนย้าย พาพวกบาริโรซ่ากลับไปที่เมืองปราสาทไครส
อะไรกัน
ค่อยยังชั่วสำเร็จละ
พี่ชายมอบหน้าที่ให้ข้าในการหาเหยื่อมาให้พวกลูกน้อง และทำไมเจ้าถึงยังอยู่ต่อ หรือตั้งใจจะเอาตัวเองเป็นเหยื่อกันล่ะ
แบบว่าฉันก็ยังไม่ได้อยากตายหรอกนะหน้าต่างแสดงรายการเวทโจมตี เวลาให้เลือกก็ไม่ค่อยมีด้วยสิถ้างั้นละก็ ใช้อันที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยแล้วกันเวทแรงโน้มถ่วง
อะอะไรกันน่ะ นี่ข้าผู้นี้ถูกเวทมนต์กดไว้งั้นเหรอ
เวทโจมตีวงกว้างเหมือนจะหยุดการเคลื่อนไหวได้แต่ว่า รู้สึกถึงแรงต้านของเวทมนต์ที่ส่งผ่านมาที่มือได้เลยอะไรกันเวทมนต์ที่ใช้สำหรับจับกุมเหรอ
คำแนะนำเวทมนต์ธาตุควบคุมการนึกคิดและจำกัดการกระทำ
ธาตุ ไม่ได้เอาเวทอันอื่น
อีกฝ่ายกำลังใช้เวทลดแรงโน้มถ่วงผลลัพธ์ถูกยกเลิกคำแนะนำเวทมนต์ธาตุต้องการใช้หรือไม่คะ
ขอปฏิเสธ
เคลื่อนย้ายไปที่สถานที่ใกล้เคียงถูกยกเลิกคำแนะนำเวทมนต์ธาตุกระโดดสูงถูกยกเลิกสลับตำแหน่งถูกยกเลิกคำแนะนำ
ให้ทำเหมือนตอนโลกเก่าแบบนี้น่ะหรอฉันไม่เอาด้วยหรอก ยอมแพ้ซะ
ยอมแพ้แล้วมาข้าสิ
แรงต้านที่มีหายไปแล้ว
อย่างที่เห็นข้าไม่เหลือพลังที่จะต่อต้านแล้วไม่มีที่สำหรับนักรบที่ต่อสู้ไม่ได้ เอาละข้าคาดสิ
ไม่ฆ่าหรอกเพราะฉันเองก็ไม่ชอบการต่อสู้เหมือนกัน
ปิดการใช้เวทแรงโน้มถ่วง เอ๊ะ ข้า ข้าเป็นเผ่าปีศาจนะ เป็นนักรบของเผ่าปีศาจที่ต่อสู้กับเผ่ามนุษย์อย่างเจ้า ทั้งอย่างนั้นก็ยังปล่อยให้ข้าไปงั้นเหรอ
ฉันไม่ใช่มนุษย์ของโลกใบนี้ เพราะงั้นบอกตามตรง จะเผ่ามนุษย์หรือปีศาจจะเป็นยังไงก็ไม่สนหรอก แล้วก็ไม่อยากจะฆ่าคนที่ยอมแพ้แล้วด้วย มันก็แค่นั้นแหละ
อ่อนโยนจังนะ
คุณช่างอ่อนโยนจริงๆ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นงั้นล่ะ
เพราะออกจากร่างสัตว์ไงล่ะ
เออ เอาเป็นว่า ถ้าสัญญาว่าจากนี้ไปจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์แล้วแล้วก็ อยากไปที่ไหนหรือทำอะไรต่อก็ตามสบายเลย
เดิมทีแล้วคงต้องถูกฆ่าและลอกหนังออกไปแล้ว จากนี้ไปเฟนริสขอสาบานว่าจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์อย่างไม่มีเหตุผลค่ะ และข้าก็ตัดสินใจแล้วว่า จะขอมอบชีวิตที่เหลือเพื่อเป็นการตอบแทนท่านค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
เจ้านาย
เจ้านายอะไรกัน ไม่ต้องเรียกแบบนั้นหรอก
เผ่าเขี้ยวหมาป่าของเรามีกฎอยู่ว่าจะมีชีวิตอยู่กับผู้ที่เรายอมรับเท่านั้น
ไม่ต้องก็ได้
จะให้แบกของระหว่างเดินทางหรือจะให้เป็นทาสก็ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะงั้นได้โปรดให้ข้าได้อยู่เคียงข้างเธอเจ้านาย
จะคนแบกของหรือทาสก็ไม่เอาทั้งนั้น แล้วฉันก็ไม่ได้อยากได้คนแบกของอะไรอยู่แล้วด้วย
หรือก็คือจะไม่ยอมรับความรู้สึกนี้สินะคะ ถ้าหากเป็นเช่นนี้แล้วก็ คงต้องตายเท่านั้นค่ะ
เอ๊ะ อย่าเชียวนะ เข้าใจแล้ว ฉันยอมแล้ว จะมาด้วยก็ได้ เพราะงั้นอย่าทำเรื่องแบบนี้อีกเชียวนะ
ค่ะ
เฮ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้ช่วยใส่เสื้อผ้าหน่อยแล้วกัน ถึงจะให้ตามมาได้แล้วก็เถอะ แต่จะเอายังไงต่อดี ตบปากรับคำไปแล้วก็คงจะหนีไม่ได้แล้ว และถึงเธอจะบอกว่าจะแบกของระหว่างเดินทางก็เถอะ แต่เราไม่ให้เธอทำแบบนั้นหรอก เอ๊ะ คุณเฟนริส
เนื่องจากพลังเวทหมดจึงถูกบังคับเข้าสู่สถานะหลับ
ค่อยยังชั่ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่สินะ เฮ้ย เหตุผลที่ต้องอยู่ด้วยกัน
เอ๊ะ เจ้านาย ใช่แล้ว ข้าเป็นฝ่ายแพ้นี่นะ ขนาดต้านทานของเวทมนต์ของข้าคนนี้ก็ยังขยับไม่ได้แม้แต่ฝ่ามือหรือเท้า ทั้งที่เผ่ามนุษย์ควรจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอและต่ำต้อยแท้ๆ พลังเวทที่หมดไปฟื้นคืนกลับมาแล้ว เจ้านาย
คุณเฟนริสตื่นแล้วเหรอไม่เป็นอะไรแล้วนะ
ระหว่างที่ข้าหลับอยู่ท่านไร้เวทฟื้นฟูให้สินะคะ
ผลออกมาดีก็ดีแล้วละ แล้วก็ที่เรียกเจ้านายนั่นนะ ว่าแล้วเชียวว่ายังไม่ชินกับมันเท่าไหร่ถ้าจะอยู่ด้วยกันจากนี้ไปแล้วก็
เจ้านาย
คุณเฟนลิสถ้าเกิดเธอไม่คิดมากแล้วก็ ช่วยมาเป็นภรรยาของฉันได้หรือเปล่า
ภรรยา
อ่าก็แค่เป็นในนามเท่านั้นแหละถ้าเป็นแบบนั้นก็จะอยู่ด้วยกันได้แบบไม่รู้สึกอึดอัด
เป็นค่ะ
เอ๊ะ
จะเป็นภรรยาค่ะ การมีสามีแข็งแกร่งถือเป็นเกียรติของผู้หญิงเผ่าเขี้ยวหมาป่าแปลว่าข้าจะได้เป็นภรรยาให้กับคนที่แข็งแกร่งอย่างเจ้านายสินะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคุณเฟนลิสใจเย็นๆแล้วลองคิดดูก่อน อย่างที่เคยบอกไปว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ของโลกใบนี้
เออเจ้านาย
เพราะว่าถูกไล่ออกจากปราสาทฉันก็เลยมาอยู่ในรูปลักษณ์นี้
ปราสาท
ถูกอัญเชิญมาในฐานะผู้ลงสมัครผู้กล้าแต่ว่าไม่มีคุณสมบัติไม่สามารถกลับโลกใบเดิมได้ถูกไล่ออกมาให้อยู่ในโลกนี้ตัวคนเดียว สิ่งที่อยากทำต่อจากนี้หรือที่ที่จะไปก็ไม่มี การที่เลือกมาอยู่กับฉันที่เป็นแบบนี้คิดดีแล้วจริงๆหรอ
เอ๊ ทั้งที่เขาแข็งแกร่งแท้ๆแต่ทำไมกันถึงได้รู้สึกว่าจะปล่อยคนคนนี้ไปทั้งแบบนี้ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ข้าก็สาบานว่าจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดชีวิต ดังนั้นได้โปรดให้ข้าได้เคียงข้างในฐานะภรรยาด้วยเถอะเจ้านายไม่สิท่านสามี
จริงเหรอตกลงจริงๆเหรอ
ค่ะ
ทางป่าเหนือใกล้กับปราสาทไครส
ไม่ไหวครับ โดนล้อมแล้วครับ ท่านผู้กล้าผมบอลออกคำสั่งด้วยครับ ท่านผู้กล้าเจ้าพวกนั้นมันแยกกัน เออ
โถ่เว้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่ใช่คนที่จะต้องมาตายในที่แบบนี้ ขอขอบคุณเพจนักสานต่อการแปลที่แปลมังงะสนุกๆแบบนี้ออกมาสามารถติดตามผลงานของนักสานต่อการแปลได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ